ผมมีหน้าละตายตรงหมีอะ โอ้ย ผมเจอกล่องแดงทุกคน เฮ้ยเจอกล่องแดงทุกคน เอ้ยเจ็บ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  ดีดีเอ้า เอามากเลย เฮ้ยโชคดีมากเลยว่ะผมเจอกล่องแดง เย้ ทุกคนผมเจอกล่องแดง แบบดีใจมากที่เจอกล่องแดงตรงนี้ครับผม ก็จะตุยแล้ว ดีใจซะยิ่งกว่าอะไรซะอีกนะเนี่ย เพราะว่าอยู่นะ วันที่สิบหก มาเปิดกันเลยครับผมว่าผม จะได้อะไรนะครับผมมาเปิดกันเลยครับผม กล่องแดงในวันที่สิบหกถือว่าช้านะแต่เท่าที่ผมเล่นมานะครับผมผมไม่เคยเจอกล่องแดงตรงบนกล่องนะเออไม่ใช่ตรงธนาคารเลยสักครั้งนะครับผมอันนี้คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผมอันนี้ผมอาจจะพูดเวอร์แต่มันคือความจริงนะครับผม นี่พูดความจริงเลยอ่ะ ไอ้น้องมาตายตรง